ต่อไปนี้เป็นการสาธิตวิธีการใช้ยาพ่นสูด Metered Dose Inhaler มีขั้นตอนดังนี้ ถือขวดพ่นยาในแนวตั้ง เปิดฝาครอบปากหลอดพ่นยาออก เขย่าขวดยาในแนวตั้ง 3-4 ครั้ง หายใจออกทางปากให้สุดเต็มที่ แล้วอ้าปากให้หลอดพ่นยา อยู่ห่างจากปากประมาณ 3-4 เซนติเมตร หรือ 1-2 นิ้ว หรือใช้ริมฝีปาก อมหลอดพ่นยาให้สนิท เอนศีรษะไปด้านหลังเล็กน้อย จากนั้นหายใจเข้าลึกๆทางปาก พร้อมกับกดที่พ่นยาหนึ่งครั้ง ตัวยาจะเข้าสู่ลำคอ พร้อมกับลมหายใจ แล้วเอาหลอดพ่นยาออกจากปาก หุบปากให้สนิท กลั้นหายใจประมาณ 10 วินาที หรือให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผ่อนลมหายใจออกทางปากหรือจมูกช้าๆ กรณีที่ต้องพ่นยาอีกครั้ง ควรเว้นระยะห่างจากครั้งแรก อย่างน้อย 1-2 นาที หลังใช้เสร็จควรทำความสะอาดปากหลอดพ่นยา และปิดฝาครอบให้เรียบร้อย